สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top 11 วันนี้ก็กลับมาพบกับ FC ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง นะครับ วันนี้วันเสาร์ครับ วันเสาร์ที่ 7 นะตุลาคมนะ2566 นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC นะครับ ทุกๆคนเลยที่ติดตามแอดมินนะครับในช่องทางของ YouTube เป็นช่องทางหลักนะครับที่แอดมินใช้สื่อสารกับเพื่อนๆนะครับขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจแอดมินด้วยการเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมทั้งเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆนะครับประเด็นที่สอบถามเข้ามาก็มีทั้งปัญหาประเด็นทั้ง แนะนำประเด็นทั้ง เสริมในประเด็นต่างๆที่เพื่อนๆคอมเมนต์กันมาต้องขอบคุณ จริงๆนะครับผมครอบครัวของเราครับครอบครัวของ Top Eleven Fan Thailand นะครับก็ นะฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับที่ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับที่เข้ามาเป็นครอบครัวของเราใหม่นะครับต้องขอขอบคุณจริง นั่น ในวันนี้นะครับแอดมินก็ มาอัปเดตกับเพื่อนๆนะครับในช่วงที่เรียกว่าเป็นช่วงท้ายของฤดูกาลนะครับก็ต้องบอกเลยว่านะครับ สถานการณ์ของแอดมินนะครับก็เรียกได้ว่าลุ้นกันจนนัดสุดท้ายครับลุ้นกันจนนัดสุดท้ายนะครับซึ่ง ก็เป็นอันว่าแอดมินปีนี้ไม่ได้แชมป์นะฮะไม่ได้แชมป์นะฮะเนี่ยครับดูจากผลการแข่งขันนะครับ ก็เนื่องจากว่าเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับสองขีด FC นะครับปรากฏว่านัดสุดท้ายครับ นัดสุดท้ายแต้มเท่ากันแต่วัดกันที่ลูกได้เสียนะครับแอดมินยิงได้ 7-1 นะครับยิงในลีกได้ 7-1 ส่วนคู่แข่งนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยิงไปได้ 8-0 นะครับก็ เป็นอันว่านะครับจบนะฮะฤดูกาลนี้ด้วยไม่มีแชมป์นะครับสำหรับแอดมินก็ มี 6-8 แต้มเท่ากันครับแต่ว่าลูกได้นั้นน้อยกว่า 2 ลูกนะครับนะ ครับลูกได้น้อยกว่า 2 ลูกนะครับผลต่างประตูเท่ากันครับก็มาดูที่ลูกได้นะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ นะครับได้นะครับ ได้115นะครับได้115นะครับ ของแอดมินได้113นะครับ ซึ่งก็ นะครับ ดูจากลูกได้นะครับดูจากลูกได้ก่อนก็เลยทำให้แอดมินนะครับไม่ได้แชมป์นะครับฤดูกาลนี้ก็ ไม่เป็นไรครับฤดูกาลหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ ส่วนของ แรดฟอร์ดนะครับก็ไม่ได้เป็นดาวซัลโวนะครับปีนี้ก็ นะครับหลุดมาที่2ครับยิงไป42ประตูนะครับ แพ้ไป1ประตูนะครับนะฮะ ขาดอีกถ้ายิงทั้ง2ลูกนะครับถึงจะได้นะครับก็น่าเสียดายครับน่าเสียดายก็ไม่เป็นไรครับฤดูกาลหน้าว่ากันใหม่ฤดูกาลนี้จบแล้วครับ ของเพื่อนเป็นไงกันบ้างครับทีมของเพื่อนเป็นไงกันบ้างเล่าสู่กันฟังได้ใต้คลิปนี้กันเลยนะครับได้แชมป์อะไรกันบ้างมาเล่าสู่กันฟังนะครับประสบผลสำเร็จใน ปีที่ผ่านมามีอะไรกันบ้างนะครับก็สามารถมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับแชมป์ลีกก็เป็นของ Leeds FC นะครับ Leeds FC เนี่ยทีมนี้นะครับ Leeds FC นะครับ 132% นะครับโอ้โห โหดจริงๆนะครับจากโบลิเวียนะครับ ทีมของเขานี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เนี่ยครับไม่มี5ดาวเลยนะครับโดยเฉพาะศูนย์หน้านี่โอ้โห9ดาวครับ9ดาวครับจะโหดไปไหนครับเอ้ยไม่ใช่ โหดจริงๆครับขนาดตัวสำรองครับโอ้โหดูตัวสำรอง ดูตัวสำรองซะก่อนนะครับโอ้โห นี่ตัวสำรองนะครับนี่ตัวจริงโอ้โหตัวสำรองโหดๆทั้งนั้นนะครับ ตัวสำรองเนี่ยตั้งได้ทีมหนึ่งเลยนะครับ นะครับ ก็ ชิงกับทีมนี้ครับจากโปแลนด์ครับสู้ไม่ไหวครับต้านไม่ไหว 106% นะครับจะไปสู้กับ130กว่าเปอร์เซ็นต์ได้อย่างไรนะครับ ก็คงจะได้หลายแชมป์นะฮะเนี่ย นะครับนี่เลด FC นะครับนะ แต่ก็ถ้วยแชมป์ก็ได้แชมป์ลีกแค่6เองนะครับแชมเปี้ยนลีกได้2แล้วก็ถ้วยคัพ2เองนะครับสำหรับ ลีด FC นะครับ นะถ้าเทียบกันจริงๆ ถ้วยแชมป์ลีก ของแอดมินน่า จะสูสีอยู่นะเดี๋ยวไปดูสโมสรของแอดมินก่อนนะครับ สโมสรของแอดมิน เอาแชมป์ลีกมาทั้งหมด10สมัยแล้วนะครับ10สมัยโอ้โหนะฮะโหดนะครับโหดนะครับแชมเปี้ยนลีก4นะครับซุปเปอร์ลีก1ถ้วยคัพ1แล้วก็ซุปเปอร์คัพ3นะครับก็ นะครับ ถือว่าพอใช้ได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเลเวลนะครับแข่งมาแล้ว41สมัยนะครับได้แชมป์มาแค่10เองนะครับไม่ถือว่าเป็นสโมสรที่เก่ง ถึงขั้นว่าคว้าแชมป์ได้ ตลอดอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับดูประวัติของทีมของแอดมินนะครับรอบชิงชนะเลิศของสมพันธ์ก็จบเป็นที่เรียบร้อยหรือยังเหลืออยู่นัดหนึ่งนะครับเหลืออยู่นัดหนึ่ง นะครับวันนี้แหละนะครับรอบชิงชนะเลิศนะครับ ก็เข้าไปชิงกับไวท์เฮาส์นะครับไวท์เฮาส์นี่ก็เป็นสมพันธ์นะครับสมพันธ์ไวท์เฮาส์ นะฮะก็คงต้องเชียร์กันต่อไปนะครับเหลือถ้วยสุดท้ายนะครับ อันดับก็อยู่อันดับที่43นะครับอยู่ในโซนหล่นนะครับอยู่ในโซนหล่นชั้นนะครับ ถ้าไม่สามารถเอาชนะได้ก็คงจะหล่นลงไปเล่นในถ้วย ต่อจากแพลทินัมก็คือถ้วยโกนะครับลงไปเล่นในถ้วยโกวันนะครับนี่ นะฮะ นี่คือสถานการณ์ของสมาพันธ์ของแอดมินนะครับ ตามที่แอดมินได้ทำกิจกรรมนะครับ กิจกรรมเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมแจกโทเค็นนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับ ผู้โชคดี 3 ท่านที่จะได้รับโทเค็นนะครับ ก็ มีเพื่อนๆอุทธรณ์เข้ามานะครับ จากที่แอดมินได้ประกาศรายชื่อไปแอดมินก็ได้ทำการตรวจสอบใหม่แล้วนะครับ ก็ ตอน จากการตรวจสอบนะครับ จากการตรวจสอบใหม่ พบว่าเพื่อนๆที่คอมเมนต์กันเข้ามามีเยอะนะครับมีหล่นไปเยอะนะครับ หล่นไป ครับ เดี๋ยวเราไปดูรายชื่อนะครับ ที่แอดมินได้ทำการตรวจสอบใหม่แล้วนะครับว่า เพื่อนๆนะครับที่มีสิทธิ์นะครับได้เข้าร่วม กิจกรรมนะมีใครกันบ้างนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะอ่านรายชื่อให้นะครับ user JZ8 นะครับเนี่ยครับชื่อนี้เลยชื่อยาวๆนะครับ JZ8 แล้วกันนะครับ เอา 3 ตัวแล้วกันนะฮะ นะครับ เป็นหมายเลข1นะครับ คอมเมนต์มาคนแรกเลยนะครับ คนที่2นะครับ หมายเลข2นะครับ02 ข้างล่างนะครับ จะเขียนว่า คุณมังกี้นะครับ นะครับ คุณมังกี้แล้วกันสั้นๆนะครับ ตามนี้เลยนะครับ จะยืนยันตามนี้ คนที่ 3 เป็นคุณชัย XQ นะฮะคนที่4 on new 776 นะครับ คนที่ 5 เป็นคุณอามันโด5123 นะครับ เนี่ย คนที่ 6 ครับ คุณสุนานะครับ คุณสุนาแล้วกันนะครับ นะฮะชื่อยาวนะฮะอ่านสั้นๆก็คงจะรู้นะฮะมีรูปอยู่นะครับ คุณนินจานะครับ0804นะครับ เป็นคนที่ 7 นะครับ คนที่ 8 เป็นคุณ โท นะ อะไรนะโตเกิดนะครับ โตนะครับ เกิดพลนะครับ คุณโตเกิดพลนะครับ คนที่ 9 ครับ user ZJ3 นะครับ ZJ3 คนที่ 9 นะครับ เสื้อแดงๆนะครับ คนที่ 10 นะครับ คุณพัทรพงศ์นะครับคนที่ 11 Legend นะครับ คนที่ 12 ทิพวัฒน์นะครับคนที่ 13 คุณแบงค์ KK 3674นะครับ นะฮะ คนที่ 14 คุณวันชนานะครับ คนที่ 15 คุณซุปเปอร์นะครับ นะคุณซุปเปอร์ครา7279 นะครับ แล้วก็คนที่ 16นะครับ เป็น user DHT นะครับ DH3 คนที่ 17 user VM9 นะครับ VM9 แล้วก็มีตัวต่อไปด้วยนะแอดมินไม่อ่านนะครับมันยาว เอาเป็นว่าคุณ VM9 แล้วกันนะครับ คนที่ 18 ครับ คุณฟารนนะครับ ฟารนนะครับ คนที่ 19 เป็นคุณ พอลนะครับ พอวิวหรือเปล่านะครับ คุณพอวิวนะครับ คนที่ 19 นะครับ คุณพอนะครับ คนที่ 20 คุณนุชัยนะครับ คุณนุชัย คนที่ 21 นะครับ เป็น user CP1 นะครับ user CP1 นะครับ คนที่ 22 คุณสุธานะครับ คุณสุธา นะครับ คุณสุธาพจน์นะครับ สุธาพจน์ด้วยกันนะครับ คนที่ 23 เป็นคุณ สิทธินันนะครับคนที่ 24 คุณเหล่าพกายนะครับ เหล่าพกาย คนที่ 25 นะครับ เป็นคุณโจโคนะครับ โจโค 4716 นะครับ คนที่ 26 เมเด 1990 นะครับ คนที่ 27 ครับ คุณโรจน์นะฮะ โรจนฤทธิ์นะฮะ คุณโรจนฤทธิ์ คนที่ 28 นะครับ คุณดุนะฮะ 6505 นะครับ คนที่ 29 user RT4 นะครับ คนที่ 30 เป็นคุณสามารถนะครับ คนที่ 31 เป็นอดิศักดิ์นะครับ คุณอดิศักดิ์นะครับ คนที่ 32 เป็นคุณแบงค์พิสารนะครับ แบงค์ไพศาลนะครับ โอเค คนที่ 33 เป็นคุณโยสไตล์นะครับ คนที่ 34 เป็นคุณ โตนะครับ ไม่ใช่สิ คุณทศพลอ่านผิดนะครับ ขออภัย นะครับ คนที่ 35 เป็นคุณ ไลบรานี่ไลบราวนี่นะครับไลบราวนี่นะครับ คนที่ 36 อ่านผิดขออภัยนะฮะ คนที่ 36 คุณเคนนะครับนะฮะคุณเคนต้าแล้วกันนะครับ เคนต้านะ เคนต้านะครับ คนที่ 37 user ZB1 นะครับ คนที่ 38 เป็นคุณ เกตนะฮะ คุณเกตนะครับ คุณเกตหรือคุณเครสนะครับ เกตนะทีวีนะฮะ3493 นะครับ คนที่ 39 คุณ โก้นะฮะ คุณโก้หรือกบ กบแล้วกันนะครับ คุณกบ กบลาบแล้วกันนะครับ <laughs> นะฮะ อ่านผิดขออภัยนะฮะ กบลาบ 695 นะครับ 39ต่อไป 40 คุณเชสเปโร่นะครับ 4934 นะครับ 4934 คุณเชสเปโร่ คนที่ 41 คุณชัยเจริญนะครับ คนที่ 42 คุณธีรานะครับ คุณธีรพงศ์นะฮะ คนที่ 43 เป็นคุณไอสุริยานะครับ คนที่ 14 คุณ ทิพงศ์นะครับ ทิพงศ์แสนนะฮะ ทิพงศ์แสนนะครับ แสนอะไร แสนชูนะฮะ ทิพงศ์แสนชูนะครับ44 45 คุณ user MI4 นะครับ 46 คุณทวัชชัยนะครับ 47 คุณ ฟานอะไรนะครับ แฟนทอม คุณแฟนทอมนะครับแฟนทอมเคนะครับ คนที่ 48 user SE1 นะครับคนที่ 49 เป็นคุณชรินทร์นะครับ คนที่ 50 นะครับ 50 เป็น user GW8 นะครับ GW8 นะครับคนที่ 51 เป็น user GM7 นะครับ คนที่ 52 คุณเบิ้มนะครับ8768นะครับ8768นะครับ คนที่ 53 user WI1 นะครับคนที่ 54 นะครับ เป็นคุณพัศกรนะครับคนที่ 55 เป็นคุณกิตติศาสตร์นะครับ คนที่ 56 เป็นคุณบัสบัส45นะครับคนที่ 57 เป็น user RB5 นะครับสุดท้ายนะครับคนสุดท้าย57 คนนะครับสรุปเป็น57 คนนะครับที่แอดมินจะทำการจับรางวัล พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาไลฟ์สดจับรางวัลกันนะครับก็เช็คดูได้นะครับว่า ชื่อของท่านยังตกหล่นอยู่อีกไหมนะครับยังให้เวลาท่านจนถึง ก่อนที่จะมีการจับรางวัลนะครับก่อนที่จะมีการจับรางวัลสัก เดี๋ยว เอาเป็นว่าวันนี้แล้วกันวัน เอาพรุ่งนี้เช้า9 โมงพรุ่งนี้เช้า9 โมงแอดมินตัดนะครับแอดมินตัดเลยนะครับแล้ว ถ้าใคร ตกหล่นก็รีบแจ้งแล้วกันนะครับแจ้งมาทางช่อง ทางของ YouTube นี่แหละนะครับช่อง ใต้คลิปนี้เลยแจ้งมาแล้วก็ติดต่อกันมานะครับว่าตกหล่นยังไงแล้วก็คลิปหน้าจอนะครับคลิปหน้าจอ ตรงที่ตัวเองคอมเมนต์นะครับตรงที่ตัวเองคอมเมนต์นะครับแอดมินจะยึดวันเวลาเป็นหลักนะครับ คนที่ คนสุดท้ายก็คือ8วันที่แล้วครับเนี่ยครับโพสต์เมื่อ8วันที่แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามาโพสต์ทีหลังมันขึ้นเป็นวันนี้หรือ7วันเนี่ยไม่ได้ครับ ต้องเป็น แคปหน้าจอมาเป็นหลายวันนะครับ มากกว่า8วันนะครับเนี่ยครับเพราะว่าคลิปนี้แอดมินลงไปตั้งแต่2สัปดาห์ที่แล้วนะครับคลิปที่ให้เพื่อนๆเข้าร่วมรายการ ถ้า3สัปดาห์ไม่ใช่ครับต้องเป็นเริ่มที่2สัปดาห์นะครับที่แอดมินเริ่มทำการลงคลิปไปคนแรกนะครับ2สัปดาห์จะอยู่ในช่วง2สัปดาห์ถึง8วันนะครับที่ แอดมินนำรายชื่อเข้ามายืนยันนะครับนี่แอดมินเช็คอย่างละเอียดเลยนะครับเช็คอย่างละเอียดคนซ้ำคนอะไรก็ตัดออกให้แล้วนะครับ ก็ทำการ ให้เหลือแต่ รายชื่อจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ร่วมรายการแล้วก็หวังว่าพรุ่งนี้คงมีคนโชคดีนะครับคนโชคดีแล้วก็ได้รับโทเค็นไปทำทีมนะครับรับโทเค็นไปทำทีมในฤดูกาลหน้าพอดีเลยนะครับเอาครับวันนี้คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและสวัสดีครับ